กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการ Giff Winner ทาง Giffarine Channel แห่งนี้ค่ะ และด้วยความตั้งใจนะคะที่อยากให้คนอื่นได้รับอิสรภาพของชีวิตเหมือนกับตัวเองบ้าง คุณจักรนิพิฐ แป้นขอมค่ะ จึงได้รวบรวมประสบการณ์มาแบ่งปันให้กับนักธุรกิจของเราในวันนี้ และในช่วงนี้ค่ะ เราไปรับฟังคุณจักรนิพิฐ แป้นขอมกันต่อเลยค่ะ
เจตนารมณ์ของคุณหมอ นะครับ ผู้แนะนำนะครับบอกว่า เจตนารมณ์ของคุณหมอนะครับ ความภูมิใจของฉัน นะครับ ในวันนี้คือโอกาสที่ทำให้คนไทยหลายแสนคนมีกำลังใจเป็นคนดี ผมก็คิดว่าวันนี้มีด้วยเหรอครับ ที่ว่าประธานบริษัทนะครับ มีแนวคิดอย่างนี้นะครับ เพราะว่าผมทำงานบริษัทนะครับ เขาไม่เคยพูดอย่างนี้เลยนะครับ พูดว่าวันนี้เดือนปีนี้เราต้องทำเท่าไหร่ นะครับ แต่วันนี้ มีกำลังใจให้เราเป็นคนดี นะครับ วันนี้ผมเข้ามาสู่ธุรกิจกิฟฟรีนครับ สังคมที่ผมเคย เคยไปตั้งวงกินเหล้าก็น้อยลง อย่างนี้ดีไหมครับ เที่ยวกลางคืนก็หยุดเที่ยวด้วยนะครับ ดีไหมครับ นี่แหละครับ ผมคิดว่าวันนี้ผมเข้ามาสู่ในธุรกิจกิฟฟรีนนะครับ ก็ถือว่าเราได้ปรับเปลี่ยนตัวเองโดยอัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องมีใครต้องสอนเลย เราสอนตัวเราเองดีไหมครับ นี่แหละครับกิฟฟรีน ขอเสียงปรบมือให้กับคุณหมออีกครั้งนึงครับ และที่สำคัญครับ ผมเริ่มต้นจากการเข้าประชุม ครั้งแรกนะครับ ผมเข้าประชุมครับ ผมใส่เสื้อยืดนะครับ ที่ผมจำได้นะครับ เสื้อยืดนะครับกางเกงยีนนะครับ แล้วก็รองเท้าแตะ นะครับ ผมใส่นะครับ ใส่มานั่งข้างหน้า นะครับ ผมเข้าประชุมครับ ผมไม่รู้ว่า ทุกท่านเป็นอย่างผมบ้างไหมครับ ครั้งแรกครับ นะครับ เสื้อยืดกางเกงยีนนะครับ และรองเท้าแตะนะครับ ผมผมเข้ามาประชุมเพื่อเรียนรู้นะครับ และที่สำคัญนะครับ ผมก็มาเปรียบเทียบจาก จากงานประจำนะครับ ผมได้เข้าประชุมผมเริ่มตื่นเต้นแล้วนะครับ ผมมาเปรียบเทียบว่าวันนี้ ถ้าผมยังเป็นพนักงานนะครับ แบกลัง นะครับ ซึ่งส่งสินค้าในวันละร้อยกว่าลังนะครับลังหนึ่งนะครับ หนักประมาณยี่สิบห้ากิโลนะฮะ หนักไหมครับ นี่ครับต้องแบกนะครับ บ่าผมนะครับ ด้านหมดแล้วครับในตอนนี้ครับ <laughs> นะครับ และที่สำคัญนะครับ ผมคิดว่าผมได้รายได้ต่อเดือนนะครับ เดือนละ หกพัน นะครับ รายได้ต่อปีนะครับ จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่น นะครับ สองพัน บาทต่อปี เยอะไหมครับ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่าวันนี้ผมอัปเกรดตัวเองนะครับ ขึ้นมาเป็นพนักงานขายนะครับ รายได้ก็เพิ่มขึ้นนะครับ เดือนละประมาณ แปดพันห้าร้อย นะครับ ปีนึงจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองพัน บาท เยอะไหมครับ เริ่มเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้ผมเป็นพนักงานนะครับ เป็นหัวหน้างานครับ รายได้ขั้นต่ำครับ ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งปีนะครับ ผมจะมีรายได้จากงานประจำครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อปี นะครับ ผมมองว่าวันนี้ ผมก็เอาตัวเลขมาหารไอ้มามารวมกันนะครับ ปีละแสนแปด นะครับ ผมก็มาเปรียบเทียบกับของกิฟฟรีนนะครับว่า วันนี้นะครับรายได้นะครับ ถ้าเกิดสมมุติเราเป็น Gold Star นะครับ ถ้าเกิดเราทำยอดกลุ่มเดือนละ หกหมื่น นะครับ สร้างเครือข่ายอย่างถูกต้องนะครับ เดือนละ หกหมื่น นะครับ เดือนละ หกหมื่น พี วี นะครับ เราจะมีเงินปันผลอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท เยอะไหมครับ แต่นะครับตอนที่ผมทำงานประจำนะครับผมต้องทำยอดเดือนหนึ่งก็หลายแสนนะครับหลายแสน เผลอๆก็เป็นล้านนะครับนะครับแต่วันนี้เราทำแค่ยอดนะครับ พี วี นะครับแค่เดือนละ หกหมื่น พี วี นะครับเราก็รับคอมมิชชั่นประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับปีนึงจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อปีนะครับ แต่ผมก็มาคิดว่าถ้าเกิดเราทำเดือนละ หกหมื่น นะครับเดือนละสองแต้มนะครับโบนัสนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท นะครับปีนึงอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาทต่อปีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้ผมทำเดือนละสองแต้มสองแต้มครบสิบสองเดือนนะครับเราก็ได้อีก อีก หกหมื่น บาทหนึ่งปีนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทต่อปีครับครับเป็นไงครับเยอะไหมครับ นี่นะครับวันนี้ถ้าเกิดว่าใครมีงานประจำนะครับ วันนี้นะครับเรา เราทำแค่เราทำหกหมื่นนะครับเราก็สามารถมีรายได้ปีนึงเกือบสองแสนต่อปีแล้วนะฮะ ผมก็มองว่าวันนี้ สิ่งที่ผมนะครับจะต้องเปลี่ยนคืออะไรนะครับผมก็คือคิดว่าวันนี้ผมก็ต้องซื้อสินค้าใช้อยู่แล้วนะครับแต่สินค้าที่ผมไปซื้อก็คือซื้อฝั่งนี้นะครับซึ่งฝั่งนี้ผมก็จะได้แค่สินค้ากับโปรโมชั่นของแถมและก็ได้เงินทอน นะครับแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้ผมไปซื้อฝั่งนี้นะครับผมก็จะได้ส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับและมีเงินปันผลมีประกันคุ้มครองและก็ที่สำคัญสามารถสร้างอาชีพให้ผมได้และก็เป็นเจ้าของสินค้าด้วยนะครับและที่สำคัญคือเป็นเจ้าของกิจการด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดวันนี้ผมยังไปซื้อฝั่งนู้นอยู่นะครับ ถ้าผมยังไม่รู้เรื่องราวกิฟฟรีนะครับ สี่สิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ใครครับ อยู่ที่เจ้าของเจ้าของห้างแต่ถ้าเกิดวันนี้ผมลองเปลี่ยนนะครับมาซื้อที่นี่นะครับ สี่สิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ครอบครัวเราอยู่ที่ครอบครัวท่านดีไหมครับ นะครับขอเสียงปรบมือให้กับแผนกิฟฟรีอีกครั้งหนึ่งครับ นี่แหละครับง่ายๆครับผมคิดว่าวันนี้โอเคแล้วผมอ่าผมแค่เปลี่ยนที่สินค้าผมก็มีรายได้ตรงนี้เข้ามาแล้วผมก็เลยตัดสินใจเริ่มต้นนะครับ ผมใช้สินค้าก่อน นะครับการใช้สินค้าของผมนะครับเริ่มต้นก็คือผมก็อาหารเสริมเครื่องสำอางนะครับปกติผมเป็นคนแบกหลังนะครับเมื่อก่อนผิวพรรณนะครับไม่ใช่ดีอย่างนี้นะฮะ นะครับเป็นคนที่โดนแดดทั้งวันนะครับครีมกันแดดก็ไม่ใช้นะครับแต่โชคดีนะครับที่ฝ้าไม่ขึ้นนะครับและที่สำคัญคือผมตอนนี้ผมใช้เยอะนะครับทั้งครีมกันแดดนะครับบางวันก็ใช้ เอส พี เอฟ ห้าสิบนะครับบางวันก็ใช้ เอส พี เอฟ เจ็ดสิบ บางวันก็ใช้เอเดอร์ไวท์นะครับกันแดดนะครับแล้วก็ night cream นะครับใช้เยอะนะครับอาหารเสริมก็เยอะมากนะครับทานตลอดเพราะว่าเราเป็นเจ้าของจริงไหมครับ วันนี้นะครับใช้แบบเจ้าของนะครับเราไม่ได้ใช้แบบลูกค้านะฮะ และที่สำคัญนะครับจุดที่ผมเริ่มต้นก็คือผมใช้มอเตอร์ไซค์ฮะ วันนี้ใครใช้มอเตอร์ไซค์บ้างครับ อ่ะยกมือครับขออ่ะขอเสียงปรบมือให้กับคนใช้มอเตอร์ไซค์อีกครั้งหนึ่งครับ สำเร็จได้ครับวันนี้ การเริ่มต้นของผมครับผมมอเตอร์ไซค์ครับแล้วก็เริ่มต้นขยายงานครั้งแรกผม ผลิตภัณฑ์นะครับเกษตรนะครับก็คืออย่างอย่างว่าผู้ชายนะครับก็คือเราเราไปเกษตรก่อนนะครับใช้มอเตอร์ไซค์ส่งของสาธิตสินค้าส่งของแล้วก็คุยแผนนะครับมอเตอร์ไซค์นะครับพอเลิกงานเสร็จปุ๊บผมก็ หาลูกค้านะครับตามร้านค้าที่ผมไปส่งสินค้า นะครับแล้วก็ไปคุยถึงโอกาสทางธุรกิจว่าสมัครเราได้อะไรนะครับซื้อสินค้าเราได้อะไรนะแล้วก็นอกหลังจากนั้นผมก็ใช้มอเตอร์ไซค์นะครับ นะครับเริ่มต้นด้วยมอเตอร์ไซค์แล้วก็ upline ครับเริ่มต้นด้วยมอเตอร์ไซค์ให้ผมดูก่อน อยู่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ upline เขาบอกว่าวันนี้ผมทำขับมอเตอร์ไซค์ขยายงานเขาเอาค่าคอมให้ผมดูนะครับเดือนละ เก้าพัน ถึงเดือนละหมื่นผมก็เลยตัดสินใจนะครับใช้มอเตอร์ไซค์ร่วมกับ upline นะครับ นะครับวันนี้เราสำเร็จได้เหมือนกันนะฮะ และที่สำคัญนะครับผมเรียนรู้จาก ระบบสนับสนุนของบริษัทนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อซีดีนะครับและก็ หนังสือวารสารเส้นขอบฟ้า โดยเฉพาะเส้นขอบฟ้านะครับวันนี้ ทุกท่านเริ่มต้นใหม่ๆครับเส้นขอบฟ้านี่สำคัญมากๆนะครับแล้วก็การประชุมสัมมนาทุกรูปแบบนะครับส่วนมากนะครับผมอยู่ต่างจังหวัดนะครับ การประชุมใหญ่ๆอย่างนี้ก็โอกาสที่จะพาคนมาน้อยนะครับส่วนมากผมจะโปรโมทให้ดูจานดาวเทียม นะครับโปรโมทให้ไอฟังซีดีแล้วก็อ่านหนังสือแล้วก็เข้าประชุมนะฮะ และที่สำคัญครับงานที่ผมตัดสินใจครั้งแรกก็คืองานแคมป์นะครับ วันนี้ครับงานแคมป์หรืองาน walk นะครับเป็นสิ่งสำคัญมากที่ทำให้ผมตัดสินใจว่าวันนี้ธุรกิจกิฟฟรีนไม่ใช่เป็นงานขายธรรมดานะครับวันนี้ธุรกิจกิฟฟรีนไม่อ่าไม่ใช่งานเล็กๆน้อยๆนะครับและที่สำคัญนะครับงานแคมป์ครั้งที่หนึ่งนะครับที่ผมเข้านะครับผมได้ พบกับบุคคลหนึ่งท่านครับคือคุณสมบูรณ์แดงรอดซึ่งเป็น upline ต้นสายนะครับผมก็ดูประวัติท่านว่าอดีตท่านก็คือเคยขับรถสำล้อขายขนมหวานนะครับจบแค่มสามนะครับชีวิตพื้นเพผมกับคุณสมบูรณ์ก็ไม่ต่างกัน นะครับก็คือทำให้ผมตั้งเป้าหมายวันนี้เราจะต้องประสบความสำเร็จให้ได้ครับ และที่สำคัญครับวันนี้ ในในทุกๆการประชุมในทุก center ครับผมเรียนรู้ว่าวันนี้ในกิฟฟรีนครับไม่ได้สอนให้เราขายเก่งแต่สอนให้เราเป็นผู้ประกอบการที่ดีท่านว่าจริงไหมครับ นี่แหละครับวันนี้กิฟฟรีนตอนแรกผมคิดว่ามันต้องมาขายของเหรอแต่วันนี้ครับกิฟฟรีนครับสอนให้เราเป็นผู้ประกอบการที่ดีสอนให้เราคิดบวกสอนให้เรา เดินไปข้างหน้านะครับสอนให้เราคิดไกลนะครับผมวันนี้ผมก็ได้จากกิฟฟรีนเยอะมากนะฮะ นี่ครับอันนี้ก็คือสายงานอีกสายงานหนึ่งนะครับที่จะขึ้นพาราไดซ์ สายงานนี้นะครับเป็นสายงานที่เคยหยุดทำธุรกิจไปนะครับคือเป็นสายงานที่ผมไม่รู้จักเลย นะครับซึ่ง สมัครแล้วนะครับ แล้วก็เป็นโกนะครับแต่เขามีมี downline ลึกๆนะครับผมก็ลงไปทำงานลึกนะครับ วันหนึ่งนะครับผมเห็นยอดเขาขึ้นมาผมก็เลยโทรไปหาเขา นะครับสายนี้ก็คือเป็นพนักงานขายรถยนต์นะครับเป็นเซลล์ขายรถยนต์ในนครสวรรค์นะตอนนี้ครับตามกลับมาได้ประมาณสองปีตอนนี้ว่าที่ Saturn แล้วครับขอเสียงปรบมือให้ถึงนครสวรรค์เลยครับ นี่ครับหลักการทำงานของผมก็คือผมเน้นทำงานภาคสนามกับทีมงาน นะครับวันนี้ผมอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่ไม่เหมือนอยู่กรุงเทพนะกรุงเทพทำงานง่ายมากนะครับแต่วันนี้ผมอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมต้องไปจัดประชุมกลุ่มย่อยนะครับมีมีมีนวดหน้าขัดหน้านะครับทำหน้าด้วยทองคำ นะครับ อ่าอย่างนี้นะครับทำหน้าด้วยทองคำแล้วก็เน้นฝึกทีมงานทำหน้าแต่วันนี้ผมไม่ได้ทำเอง นะครับให้ผู้สมัครร่วมเป็นคนทำ นะฮะและก็ที่สำคัญครับวันนี้ นะครับทุกๆครั้งนะครับการที่ผมทำงานก็คือเหมือนผมได้ทำงานใหม่ทุกๆครั้งเริ่มต้นใหม่ นะครับ ทำสาธิตเครื่องกรองน้ำบ้างนะครับสาธิตเกษตรบ้างนะครับแล้วก็สาธิตพวกอาหารเสริมเครื่องสำอางทำทุกรูปแบบนะครับเพราะว่าวันนี้ ทุกครั้งนะครับที่ผมไปจัดประชุมก็คือว่า เราอาจจะไม่ได้พาคนมาประชุมทุกๆครั้ง วันนี้ผมต้องทำงานเชิงรุกก็คือต้องไปจัดประชุมให้ downline นะครับให้เขานัดคนไว้รวมคนไว้แล้วก็มีหน้าที่สาธิตสินค้าเล่าแผนการตลาดให้เขาฟังให้เขาเห็นโอกาส นะครับอย่างวิธีการของผมก็คือว่าผมไม่จัดประชุมกลุ่มย่อยนะครับสิบคนนะครับผมจะดูแววแล้วถ้าเกิดว่ามีแววสักสองสามคนผมก็จะพาเข้าที่ประชุมอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะได้ผู้นำที่ต่อๆกันไปนะฮะ นี่ครับผมทำทุกงานทุกรูปแบบครับ ทุกสิ่งทุกอย่างครับที่เกิดขึ้นในกิฟฟรีนครับเกิดจากการที่เราทำงานมากกว่าคนอื่นเท่านั้นเองวันนี้นะครับตัวผมไม่ได้เก่งนะครับแต่วันนี้เราทำงานมากนะครับกว่าคนอื่นนะครับวันนี้ถ้าเกิดเราทำทำไม่หยุดได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับวันนี้เราทำงาน สามสี่ทุ่มบางคนก็นอนละแต่เราก็ยังยังพูดสินค้ายังพูดปุ๋ยนะครับยังจัด house meeting อยู่
คุณผู้ชมคะการทำงานที่เน้นในเรื่องของการให้โอกาสแล้วก็เปิดโอกาสให้กับคนอื่นนะคะ ถือได้ว่าเป็นวิธีการทำงานที่ดีต่อสายงานทุกๆสายงานเลยก็ว่าได้ค่ะ และวันนี้ค่ะคุณจักรนิพิฐ แป้นขอมนะคะ ก็ยังมีเทคนิคการทำงานอื่นๆอีกมากมาย ติดตามชมกันต่อในช่วงหน้ากับรายการ Giff Winner ค่ะ